อาคม ชง ผลประกาศรายชื่อบัตรคนจนเข้าครม. 28 กุมภาพันธ์นี้ คาดเริ่มใช้ได้ 1 เมษายน 66 สิทธิ์ยังได้เท่าเดิม ชี้ปีนี้มีผ่านสิทธิ์ 14.5 ล้านคน ใครไม่ผ่านอุทธรณ์ได้ นายอาคมเติมพิทยาไพสิฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้าโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 65 หรือบัตรคนจนรอบใหม่ว่า คลังจะนำเสนอความคืบหน้าของการลงทะเบียนบัตรคนจน รอบใหม่เข้าครม.ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ เมื่อเสนอครม.เสร็จ คลังก็จะเปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์และยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์ และคาดว่าโครงการจะเริ่มจ่ายเงินได้ประมาณวันที่ 1 เมษายน 2566 การประกาศผลคัดเลือกจะเข้ามาตรวจสอบรายชื่อได้ผ่านเว็บไซต์ www.welfare.mof.go.th โดยไม่มีเอกสารการประกาศรายชื่อ ดังนั้นเมื่อมีการประกาศผู้ผ่านคุณสมบัติ ขอให้ผู้ที่ได้ลงทะเบียนไว้ให้กดตรวจสอบด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ และระวังกรณีที่มีบุคคลมาขอข้อมูล เพื่อช่วยตรวจสอบสิทธิ์ให้อย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาด ทั้งนี้คนที่ถือบัตรอยู่เดิมก็ยังใช้สิทธิ์ได้จนกว่าคลังจะประกาศยุติโครงการเดิม ส่วนผู้ที่ถือบัตรเก่าและได้รับสิทธิ์รอบใหม่ด้วย ก็สามารถเปลี่ยนไปใช้สิทธิ์ใหม่ได้เลย ขณะที่คนที่เคยมีสิทธิ์บัตรคนจนรอบก่อน แต่ไม่ได้รับสิทธิ์รอบใหม่ และยังคงมีสิทธิ์เดิมเหลืออยู่ คลังก็ยังชดเชยให้ตามสิทธิ์ที่ได้รับ และทดการจ่ายไปในอีก1เดือนถัดไปหลังประกาศตัดโครงการเก่าแล้ว นายอาคมกล่าวว่าสิทธิประโยชน์ที่ผู้ผ่านสิทธิ์คนจนรอบใหม่ได้รับนั้นยังคงเหมือนเดิม ส่วนที่จะเพิ่มเติมอีกหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลใหม่ในอนาคต อย่างไรก็ตามมีส่วนที่ปรับปรุงเล็กน้อยคือในส่วนของค่าเดินทาง ซึ่งผู้ที่มีสิทธิ์ใช้รถไฟฟ้าเดิมสามารถใช้บัตรสวัสดิการแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าได้เลย ขณะนี้ โครงการใหม่จะใช้บัตรประชาชนในการใช้จ่าย ซึ่งอาจจะแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าไม่ได้ ก็อาจจะต้องให้มีการแลกบัตรหรือเหรียญโดยสารที่เคาน์เตอร์แทน ส่วนผู้ที่ไม่มีรายชื่อหรือไม่ได้รับสิทธิ์สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ที่ธนาคารกรุงไทยภายใน 60 วันหลังจากประกาศรายชื่อ และคาดว่าผลการอุทธรณ์จะทราบได้ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2566 เป็นต้นไป โดยผู้ที่ยื่นอุทธรณ์แล้วได้รับสิทธิบัตรคนจน กระทรวงการคลังจะให้สิทธิ์ย้อนหลัง